คลิปนี้จะมานำเสนอลำดับนะครับ6ลำดับความสำคัญการสร้างธุรกิจ MLM หรือการสร้างทีม ทุกท่านครับการหาคนมาร่วมธุรกิจ นอกจากเราหาได้แล้วสำคัญนะครับต้องรักษาให้ได้และสร้างให้เติบโตนี่คือหัวใจและการลำดับความสำคัญของการสร้างงานสร้างคนสร้างธุรกิจ step ที่1นะครับที่อยากนำเสนอนะเขาบอกว่าความรู้สึกเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งยวดในการสร้างทีม ทุกท่านครับ เราต้องรู้จักและจัดการความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของตัวเราเองก็ดีของลูกทีมก็ดีควรปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับเราอยากได้อะไรก็ตามจากแม่ทีมของท่านเองเช่นกันนะครับการปฏิบัติต่อเขามิได้หมายความว่าต้อง ตามใจเขาไปทุกอย่าง แค่อย่าปล่อยเขาและอย่าละเลยในการที่จะให้ความรู้สึกดีๆกับเขาเท่านั้นเองนี่คือข้อที่1และข้อที่2นะครับความคาดหวังในการจะสร้างคนนั้นคนนี้ให้เติบโต ท่านต้องคาดหวังว่า เขาทำได้บอกกับเขาและคอยให้กำลังใจเขาว่าคุณทำได้คุณสำเร็จได้แม้บางครั้งจะเกิดปัญหา สิ่งที่เราควรมีอย่างยิ่งคือห้ามตำหนิเขาบอกเขาว่าวันนี้ผิดเป็นบทเรียนผิดเป็นครูฝึกให้ระวังและในครั้งถัดๆไปเราจะได้ไม่ต้องผิดพลาดอีกแต่ท่านต้องมีจิตใจปรารถนาดีให้เขาสำเร็จได้จริงๆในอนาคต และข้อที่3นะครับในการเคารพ ในฐานะที่เราเป็นแม่ทีมเราหวังจะได้รับความเคารพจากลูกทีมเช่นเดียวกันลูกทีมก็ต้องการได้รับความเคารพจากแม่ทีมเช่นเดียวกันการเคารพซึ่งกันและกันการให้เกียรติซึ่งกันและกันทำให้การทำงานร่วมกันในระยะยาวไม่เกิดความขัดแย้งหรือหากมีปัญหาก็ยังสามารถร่วมกันแก้ปัญหาได้เพราะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจใช้ระยะยาวต้องลิ้นกับฟันอันนี้คือข้อที่3ข้อที่4เป็นเรื่องดีถ้าผู้นำท่านนั้นสนอกสนใจท่านความรู้สึกท่านก็คงจะดีมากๆและหากท่านสนอกสนใจชักจูงให้ทีมเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของท่าน ให้เขาได้รู้ว่าคุณก็คือส่วนหนึ่งของการสร้างธุรกิจนี้ด้วยกันนะอันนี้ก็คือทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมเราควรให้เกียรติและเราควรนะใส่ใจเขาดึงเขาขึ้นมามีบทบาทนั่นเองนะครับข้อที่4และข้อที่5ระเบียบวินัยสำคัญยิ่งนะครับระเบียบวินัย ในตัวเราเองในฐานะเป็นแม่ทีมนั้นเริ่มต้นจากการฝึกฝนเพื่อช่วยให้ การควบคุมตัวเองและบุคลิกภาพนะให้ดีขึ้นสง่าอย่านัด เวลานี้ไปเวลานั้นอันนี้ก็คือวินัยอย่ามองข้ามในเรื่องนี้เนื่องจากลูกทีมใต้สายงานคอยสังเกตว่าท่านพูดถึงท่านนะมองท่านและพูดถึงท่านทั้งในทางบวกและทางลบจงสร้างระเบียบวินัยในทุกๆด้านเช่นการประพฤตินะการวางตัวตนและการเงินรวมถึงบุคลิกภาพการแต่งกายการจัดประชุม หรือ การเข้าร่วมประชุม ยิ่งท่านฝึกให้ดีก็จะได้รับการยอมรับจากลูกทีมท่านยิ่งมากขึ้นอันนี้คือข้อที่ 5 และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างทีมงานให้เติบโตแบบต่อเนื่อง แม่ทีมที่บริหารงานไม่สม่ำเสมอทำ1เดือนหยุด3เดือนทำ7วันหยุด14วัน ไอ้ประเภทแบบนี้ทำให้ทีมงานสับสนไม่สนิทใจว่าตกลงแม่ทีมมีทิศทางไปทางไหนกันแน่ถ้าท่านพูดว่าจะทำสิ่งไหนก็ตามควรลงมือทำและทำให้เขาเหล่านั้น ให้เขาได้รู้ว่าเราพูดจริงทำจริงไม่เล่นไม่เหยาะไม่แหยะไม่หย่อนไม่ยานทั้งหมดนี้คือทักษะ6ลำดับทักษะในการสร้างทีมและสร้างงานส่วนประกอบที่กล่าวมาหากเรานำเสนอ และลงมือทำจนเป็นความเคยชินฝืนหน่อยตอนเริ่มต้นนานไปสิ่งที่เราจะได้รับคือองค์กรเติบโตและความรักความศรัทธาในองค์กรของท่านในทีมงานของท่านที่มีต่อท่านรวมทั้งทัศนคติที่ดีเริ่มต้นอาจจะไม่ดีระยะยาวถ้าเราเป็นคนจริงเป็นคนทำได้ทั้ง6ข้อเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จในการเรียงลำดับการสร้างทีมสร้างงานได้เช่นเดียวกันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วคงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้บริหารหรือนักธุรกิจที่ต้องการสร้างทีมให้ได้จริงๆภายใน3เดือน6เดือน1ปี3ปีคลิปนี้ขอฝากทุกท่านให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปหากท่านนำไปแชร์ต่อและลองไปปฏิบัติตามสวัสดีขอให้เจอคำว่ามหาเศรษฐีครับ